สวัสดีพบกันที่ช่อง S เล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะ อย่าโยนภาระเอเย่นต์โพสต์แซะคล็อปป์เรื่องขยายสัญญากับซาร่าตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกฟอร์มกระฉูดของลิเวอร์พูลโพสต์อีโมจิสุดแซ่บเพื่อหวังแซะเจเกนคล็อปป์นายใหญ่หงแดงหลังให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ว่าสโมสรพยายามเต็มที่เกี่ยวกับการขยายสัญญานักเตะแต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยรามีอาบาอิซาเอเย่นต์ส่วนตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลโพสต์ข้อความปริศนาในเชิงเย้ยหยันหลังได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของเจเกนคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ของบังโมซาลาห์กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักเกี่ยวกับอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์หลังนักเตะมีสัญญาเหลือจนถึงปี 2023 เท่านั้นและต้นสังกัดกับนักเตะยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ได้เลยประเด็นหลักทำให้การต่อสัญญาใหม่ไม่ราบรื่นมาจากเรื่องที่ King of Egypt ต้องการค่าเหนื่อย 500,000 ล้านปอนด์หรือราว 22 ล้านบาทต่อสัปดาห์และสโมสรยังไม่สามารถหาจุดลงตัวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เป็นที่พึงพอใจของซาร่าได้เลยคล็อปได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสัญญาซาร่าว่าสโมสรพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ตอนนี้ต้องขึ้นอยู่กับนักเตะว่าจะเอายังไงโดยที่ทำได้ในเวลานี้ก็คือการรอคอยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นจากการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวทำให้รามีอาบาอิซาตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์จัดการโพสต์อีโมจิรูปขำกิ้ง7รูปผ่านเว็บไซต์ทวิตเตอร์ซึ่งดูเหมือนเป็นการแซะนายใหญ่ชาวเยอรมันที่พยายามสื่อว่าลิเวอร์พูลพยายามอย่างเต็มที่ในเรื่องการขยายสัญญาแต่ทางตนกับบังโมอย่างเพิกเฉยเอาละฮะชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอ็ดเล่าบอลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ